มือการสร้างอย่างงดงามตามศิลปะแบบอยุธยา เจดีย์ใหญ่กลางวัดเป็นเจดีย์ทรงกลม ฐานกว้าง สามสิบ เมตร และยังมีตำหนักกำมะเลียน อาคารสองชั้นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทางด้านทิศเหนือของวัดกุฎีดาว กว้าง สิบสี่จุดหก เมตร ยาว สามสิบ เมตร ผนังชั้นบนชั้นล่างเจาะเป็นซุ้มโค้ง รูปกลีบบัว สันนิษฐานว่าเป็นที่ประทับขณะทรงงานบูรณปฏิสังขรณ์ของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในขณะดำรงพระยศเป็นพระมหาอุปราชเมื่อปีพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ เรื่องราวตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ของวัดกุฎีดาว เริ่มจากพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชได้รับสมุดข่อยโบราณจากพระภิกษุรูปหนึ่ง มีลักษณะเป็นกระดาษข่อย เขียนอักษรไทยโบราณด้วยสี แต่ตัวอักษรได้ซีดจางเป็นสีขาวไปหมด อีกด้านหนึ่งเป็นผ้า เยื่อไม้มีอักขระไทยโบราณ เขียนด้วยหมึกสีดำ มีรอยวาดแสดงถึงที่ตั้งของโบสถ์เจดีย์วัดกุฎีดาว แสดงตำแหน่งที่ฝังขุนทรัพย์ถึง สิบหก แห่ง พระองค์และพระสหายต่างประเทศได้นำเอาเครื่องไมดีเทคเตอร์ เครื่องสำรวจหาวัตถุที่ทันสมัยที่สุดในขณะนั้นมาทำการสำรวจ พบตำแหน่งฝังสมบัติล้ำค่าอยู่ใต้ดิน พระองค์จึงทำเรื่องต่อกรมศิลปากร ขออนุญาตดำเนินการขุดหาขุมทรัพย์ดังกล่าว โดยทำสัญญาแบ่งทรัพย์มอบให้เป็นสิทธิ์ของกรมศิลปากร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของพระองค์ เมื่อกรมศิลปากรอนุมัติจึงเริ่มทำการขุดบริเวณวัดกุฎีดาว เป็นแห่งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม เป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อทำการขุดไปตรงจุดที่ลายแทงระบุว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ แต่กลับไม่พบสิ่งใดเลย ทั้งที่ก่อนลงมือขุดได้ใช้เครื่องไมดีเทคเตอร์ตรวจ และเครื่องก็ส่งสัญญาณว่าพบของมีค่าฝังอยู่ด้านใน แต่พอขุดลงไปกลับไม่พบสิ่งใด เรื่องประหลาดยังเกิดขึ้นกับพระองค์และพระสหายชาวต่างชาติอีก เมื่อได้พบเห็นวิญญาณที่มีลักษณะแขนขาใหญ่ แต่ไม่มีศีรษะปรากฏให้เห็นอยู่ต่อหน้า นอกจากนี้ภายในวังของท่านยังมีเสียงคล้ายกับคนขุดดินอยู่ตลอดเวลา ท่านจึงไปพบกับพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงทางไสยเวทพุทธาคม ให้มาช่วยและได้ทราบความจริงว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นได้มีความโกรธเคือง ผู้ที่มาลักลอบขุดสมบัติโดยไม่ได้ทำตามแบบแผน จึงได้สาปแช่งผู้ขุดสมบัติไม่ให้ทำมาค้าขึ้น ซึ่งต่อมาปรากฏว่าพระสหายชาวต่างชาติที่ร่วมกันขุดสมบัติได้เสียชีวิตลงกระทันหัน ส่วนพระสหายอีกท่านหนึ่งก็หายสาบสูญโดยไม่ทราบชะตากรรม ส่วนพระองค์ภายหลังได้หันมาดำเนินธุรกิจหลายอย่าง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ และนี่คือเรื่องราวของปู่โสมเฝ้าทรัพย์วัดกุฎีดาว